สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ DeFi แล้วก็ Yield กันนะครับ DeFi และ Yield คืออะไร DeFi ก็คือ Decentralized Finance นะครับ Yield ก็คือดอกเบี้ย สมมุติว่าผมฝากเงินให้กับธนาคารไป 10 บาท ธนาคารเขาก็จะนำ1บาทไปปล่อยกู้หรือว่าไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับนำไปหมุนเพื่อเอากำไรมาจ่ายเป็นดอกเบี้ยให้เรา สิ่งที่ธนาคารจะเก็บก็คือดอกเบี้ยของเงินกู้นั้น สมมุติว่าเก็บที่ 10%หรือว่า 10%ต่อปี จะอยู่ที่ประมาณ 0.1 บาทที่ธนาคารจะได้ ธนาคารก็จะให้ดอกเบี้ยเราประมาณ 0.1%อันนี้เป็นตัวเลขสมมุตินะครับ เราจะได้ดอกเบี้ยต่อปีที่ 0.01 ก็ธนาคารเนี่ยเขาจะกินส่วนต่าง 0.09 นะครับ เป็นวิธีการหารายได้ของธนาคารเพื่อนำมาจ่ายดอกเบี้ยให้กับเรา ซึ่งสิ่งที่อันตรายของค่ายิวเนี่ยคือการที่เราฝากไปแล้วเราได้เงินแต่เราไม่รู้ว่าเราได้เงินนั้นมายังไง แล้วก็เงินนั้นไปทำอะไรมาเขาถึงให้ผลตอบแทนเราได้ แล้วในโลกของ DeFi yield เป็นยังไง yield ส่วนใหญ่จ่ายเป็นเหรียญจะไม่ได้จ่ายเป็นเงินบาท หรือว่าจ่ายเป็นเงินดอลลาร์นะครับ ก็คือสมมติว่าผมเอา ETH ไป stake เนี่ยเราก็จะได้ yield มาเป็นประมาณ 3-6%ต่อปี สมมุติว่าผมฝากเหรียญ Ethereum ไปจำนวน 10 เหรียญแล้ว yield เขาคือ 3-6%ต่อปี แปลว่าสิ่งที่ผมจะได้ก็คือ 0.3 0.6 Ethereum ต่อปีนะครับ แล้วมาได้ยังไง Ethereum เขาจะเป็นระบบ Proof of Stake เมื่อเรานำเหรียญไปฝาก เราจะกลายเป็นผู้ตรวจสอบธุรกรรม ก็จะได้รางวัลเป็นเหรียญประมาณ 3-6%ต่อปีนะครับ นอกจาก ETH ก็จะมี USDT หรือว่าเหรียญต่างๆ ที่อยู่ในโลกของ DeFi ซื้อเหรียญ USDT มาไปฝากไว้กับ Exchange หรือว่าไปฝากไว้กับ DeFi ต่างๆ สิ่งที่จะได้รับก็คือเป็นดอกเบี้ยต่อปีที่รายได้มาจากการเอา liquidity ไปให้กับ Exchange หรือว่า DeFi นั้นๆ USDT เขาได้ก็คือค่าธรรมเนียม แล้วเขาก็เอาเงินจากค่าธรรมเนียมมาให้เราเป็นดอกเบี้ย จะอยู่ที่ประมาณ 3-12%ต่อปี ก็จะแล้วแต่ที่ด้วย อย่าง Exchange ที่เกิดขึ้นใหม่ๆ อันนี้ก็จะได้เยอะหน่อย เพราะว่าเขาต้องการ liquidity ของ USDT อันนี้ก็จะเป็นการฝากแบบปกติก็จะดูไม่มีความเสี่ยง แต่จริงๆ การฝากทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ แต่ว่าเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเราเข้าใจจริง ๆ หรือเปล่าว่าเหรียญที่เขาให้เรามามาจากไหนเสกขึ้นมาหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเป็นเหรียญที่เสกขึ้นมา หรือว่าเป็นเหรียญที่เกิดจากการที่ผู้เล่นใหม่เข้ามา จะกลายเป็นว่าเราเอาเงินของคนใหม่อ่ะมาจ่ายให้กับคนเก่าจะคล้ายๆกับ Ponzi scheme แล้วพวก Ponzi scheme เคยเกิดขึ้นในโลกคริปโตไหมต้องบอกว่าก็เคยมีนะครับก็อย่างเช่นพวก CryptoCar หรือ UST หรือว่า Luna เหรียญเนี่ยเคยจ่าย 20%ต่อปี คนก็สงสัยว่าจ่ายได้ยังไง 20%จริงๆ 20%อันเนี้ยมาจากการที่เอากองทุนสำรองมาจ่ายให้กับนักลงทุนเรื่อยๆ เลยกลายเป็นว่าถ้าสมมติไม่ได้มีรายได้ใหม่ๆ ไม่ได้มีคนที่เข้ามาใหม่ๆแปลว่าเงินตรงนี้ก็จะหายไป แล้วก็จะไม่มีเงินมาจ่ายให้กับนักลงทุนนะครับและ CryptoCar คืออะไรจะเป็น NFT ที่สมัยเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว หลายคนที่จะเล่นแบบ NFT ซื้อมาแล้วก็เอาไปขุดจะได้เหรียญของเกมเกมนั้นมา พอได้มาแล้วก็เอาเหรียญไปขาย แต่ว่าของ CryptoCar เหรียญมันแตกเพราะว่าไม่มีคนเข้ามาใหม่ๆพอไม่มีคนเข้ามาใหม่เงินก็จะไม่สัมผัสเพราะฉะนั้นการที่จะดูว่าดอกเบี้ยเยอะน้อยเราต้องดูด้วยว่าดอกเบี้ยให้มาจากอะไร ถ้าสมมติเป็นอะไรที่ไม่ make sense เราก็ต้องควรจะระวังไว้ เหรียญ Pendle จะใช้ดูว่ายิวตรงไหนเยอะตรงไหนน้อยเราก็สามารถเข้าไปดูได้แล้ว เหรียญ Hygen จะเป็นเหรียญที่ restake ETH นำ liquidity ของ ETH ไป stake เพื่อนำไปทำกำไรหรือว่าเอาไปฝากต่อได้ ยังไงก็รอติดตาม 2 เหรียญนี้ใน Exchange ได้เลยนะครับ
เริ่มอย่างมั่นใจ เริ่มที่ orbix
คริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้